สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร หรือ สสก.ในฐานะหน่วยงานรับผิดชอบการดำเนินงานของกองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคเกษตร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศ หรือกองทุน เอฟ ที เอ มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการเปิดเขตการค้าเสรี ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต พัฒนาคุณภาพสินค้า ยกระดับศักยภาพทั้งทางด้านการผลิตและการตลาด ซึ่งการทำ เอฟ ที เอ นั้นส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรในหลายสินค้า โดยเฉพาะสินค้าโคเนื้อที่ได้รับผลกระทบจาก เอฟ ที เอ ไทยออสเตรเลีย และไทยนิวซีแลนด์ เนื่องจากมีความเสียเปรียบทั้งทางด้านต้นทุนการผลิตที่สูงกว่า และคุณภาพเนื้อโคที่ยังไม่สามารถแข่งขันได้ ทำให้มีการนำเข้าโคเนื้อ เนื้อโคและผลิตภัณฑ์เข้ามาเป็นจำนวนมาก จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเร่งพัฒนาเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อให้มีศักยภาพการผลิตเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ดี สสก.ตระหนักดีว่าการพัฒนาจะประสบความสำเร็จได้นั้น จะต้องเริ่มต้นจากเกษตรกรและชุมชน ที่ต้องรับรู้เข้าใจปัญหาร่วมกันคิดร่วมกันทำ โดยมีรัฐและหน่วยงานเกี่ยวข้องร่วมสนับสนุน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนการเลี้ยงโคเนื้อบ้านแสนแก้วจังหวัดศรีสะเกษ จัดตั้งขึ้นจากความร่วมมือของคนในชุมชนที่ต้องการแก้ไขปัญหาหนี้สินและความยากจน โดยเริ่มต้นเลี้ยงโคเนื้อเพื่อหวังสร้างงานสร้างอาชีพ แต่กลับประสบปัญหาต้นทุนการเลี้ยงสูง กอบกับการเลี้ยงยังไม่ได้มาตรฐาน ในขณะที่ผู้ประกอบการมีมาตรฐานการรับซื้อและเงื่อนไขที่เข้มงวดขึ้น ส่งผลให้กลุ่มประสบปัญหาในการผลิตและจำหน่ายโค เกษตรกรบางรายต้องเลิกอาชีพเลี้ยงโคในที่สุด และจากการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของสสก.ทำให้กลุ่มได้รับทราบถึงการช่วยเหลือของกองทุน จึงได้ติดต่อมายังสสก.เพื่อขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติม โดยสสก.ได้ลงพื้นที่พูดคุยพร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกับกลุ่ม โดยเน้นการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการระดมความคิดเห็นของสมาชิก และร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ปัญหาของกลุ่มได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วและตรงจุดซึ่งจากการร่วมพูดคุยพบว่าปัญหาสำคัญของการเลี้ยงโคเนื้อคือ ขาดแคลนลูกโคเพศผู้ที่จะนำไปขุน อีกนัยหนึ่งกลับเป็นโอกาสทางการตลาดของเกษตรกรที่จะผลิตลูกโคจำหน่าย แต่กลุ่มจำเป็นจะต้องลดต้นทุนการเลี้ยง พัฒนาการเลี้ยงให้ได้มาตรฐาน มีการปรับปรุงพันธุ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตต่อไป กลุ่มจึงได้จัดทำโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตโคเนื้อ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนการเลี้ยงโคเนื้อบ้านแสนแก้ว มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มผลผลิตและเพิ่มรายได้จากการเลี้ยงโคเนื้ออย่างยั่งยืน และเสริมสร้างทักษะความรู้การเลี้ยงโคเนื้ออย่างมีประสิทธิภาพให้แก่สมาชิก โดยขอรับการสนับสนุนเงินยืมปลอดดอกเบี้ยจากสสก.
หรือกองทุน เอฟ ที เอ ซึ่งเสนอโครงการผ่านกรมปศุสัตว์ สำหรับการพิจารณาความเหมาะสมของโครงการ สสก.ได้เชิญกลุ่มในฐานะเจ้าของโครงการ กรมปศุสัตว์ในฐานะหน่วยงานรับผิดชอบ ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐ เอกชน และสถาบันการศึกษา ร่วมให้ข้อเสนอแนะทั้งด้านการผลิตและการตลาด เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงโครงการให้เหมาะสมกับกลุ่ม เสริมจุดแข็ง ลดจุดด้อย และความเสี่ยงที่อาจส่งผลกระทบต่อความสำเร็จของโครงการ จากนั้นจึงนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการบริหารกองทุน ซึ่งในทุกขั้นตอนของการพิจารณา กลุ่มเป็นผู้นำเสนอและชี้แจงรายละเอียดของโครงการ จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สสก.ได้อนุมัติเงินให้กลุ่ม สิบสองจุดแปดศูนย์ ล้านบาท เป็นเงินจ่ายขาด ห้าแสน บาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมเกษตรกร และเงินยืมปลอดดอกเบี้ย สิบสองจุดสามศูนย์ ล้านบาท และงบประมาณที่กลุ่มร่วมสมทบ สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตลูกโค เพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงโค และการจัดหาเครื่องจักรอุปกรณ์ที่จำเป็น ระยะเวลาการดำเนินโครงการ เจ็ด ปี โดยจัดให้มีการร่วมลงนามในบันทึกคำรับรอง ระหว่าง สสก.ในฐานะหน่วยงานสนับสนุนงบประมาณ กรมปศุสัตว์ในฐานะหน่วยงานผู้รับผิดชอบโครงการ ลงนามร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนการเลี้ยงโคเนื้อบ้านแสนแก้ว ในฐานะเจ้าของโครงการ ทั้งนี้การขับเคลื่อนโครงการจะร่วมมือกันระหว่างกลุ่ม สสก.กรมปศุสัตว์และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง โดยกลุ่มจะทำหน้าที่ดำเนินกิจกรรมและใช้จ่ายเงินของโครงการ โดยมีกรมปศุสัตว์คอยกำกับดูแลให้คำแนะนำ และสสก.จะทำหน้าที่ในการให้ข้อมูล ประสานงาน ศึกษา วิเคราะห์ วิจัย และติดตามผลการดำเนินงานของโครงการ และมีการร่วมใช้จ่ายเงินร่วมกับกรมปศุสัตว์ด้วย ก่อนเริ่มโครงการสมาชิกทั้ง ยี่สิบเจ็ด ราย มีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ สี่หมื่น บาทต่อคนต่อปี แต่เมื่อดำเนินงานโครงการเข้าสู่ปีที่สี่ ผลปรากฏว่าจากกิจกรรมของโครงการได้แก่การผลิตลูกโค การผลิตพืชและแปรรูปอาหารสัตว์ การรวบรวมมูลโคและจำหน่ายมูลโค ทำให้สมาชิกทั้งหมดมีรายได้เฉลี่ยมากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี โดยกลุ่มจะนำส่วนต่างของกำไรจากกิจกรรมต่างๆ มาแบ่งปันจัดสรรกัน และนำมาบริหารภายในกลุ่ม รวมถึงมีการแบ่งปันคืนสมาชิกของกลุ่มอย่างเป็นธรรม จากการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ภายใต้โครงการ สามารถช่วยเหลือแก้ไขปัญหาจุดบกพร่องของกลุ่ม โดยสสก.กรมปศุสัตว์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นเพียงหน่วยสนับสนุนที่ช่วยให้โครงการประสบความสำเร็จ แต่การดำเนินกิจกรรมทั้งหมดล้วนเกิดจากการผลักดันและความร่วมมือของกลุ่มและคนในชุมชน โดยมีกลุ่ม สสก.และกรมปศุสัตว์ ร่วมกันวางกลไกการบริหารงานเพื่อให้เกิดความยั่งยืน มีคณะกรรมการกลุ่มทำหน้าที่บริหารโครงการตามแผนการผลิตและแผนการตลาด มีกระบวนการทบทวน การวิเคราะห์ความเสี่ยง และการปรับแผนให้เข้ากับบริบท และสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่อง ตามหลักของ พี ดี ซี เอ ซึ่งกลุ่มมีการบริหารจัดการผลประโยชน์ของโครงการเพื่อสะสมไว้เป็นทุนสำหรับประกอบกิจการต่อไปในอนาคต อีกทั้ง สสก.ผลักดันให้กลุ่มพัฒนาเป็นสหกรณ์การเกษตร ซึ่งมีกฎหมายรองรับ เป็นองค์กรเกษตรกรที่มีความมั่นคงถาวร นอกจากนี้กลุ่มยังมีนายชัยประเสริฐบุญเสริม เป็นผู้นำที่มีความเข้มแข็ง ทำงานร่วมกับคณะกรรมการที่มีความเสียสละ มุ่งมั่นทุ่มเทและเป็นแบบอย่างที่ดี กอบกับสมาชิก มีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนของการดำเนินงาน มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา ทำให้กลุ่มสามารถผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆมาได้ ทำให้กลุ่มมีศักยภาพสามารถชำระเงินคืนโครงการได้ตามแผนที่กำหนดไว้ ซึ่งเห็นได้จากการเพิ่มกำลังการผลิตโคเนื้อ การเพิ่มขึ้นของสมาชิก และที่สำคัญ รายได้ของเกษตรกรที่เพิ่มขึ้น จนปัจจุบันกลุ่มได้รับรางวัลชมเชย สถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับประเทศ กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรมปศุสัตว์ ซึ่งเชื่อได้ว่าโครงการจะมีความยั่งยืนต่อต่อไป
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานครับ ที่เป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มวิสาหกิจโคเนื้อเลี้ยงโคบ้านแสนแก้วครับ แต่สอบถามว่ารางวัลนี้ได้มาจากที่ไหนครับผม
ครับรางวัลนี้กลุ่มก็ได้รับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับผม
ซึ่งปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษได้เอากลุ่มเข้าประกวด ระดับประเทศนะครับ เราได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศครับ
แล้วจากสถานการณ์โควิดอะค่ะพวกพี่ติดต่อกันยังไงคะ
ก็มีรายกลุ่ม
รายกลุ่ม
มีลูกค้ามาติดต่อมาซื้อวัวก็จะลงรายกลุ่มว่า ลูกค้าต้องการลูกวัว
กี่ตัว
กี่ตัว
สายนี้
ใช่
สายพันธุ์
ใครมีบ้างลงหาว่า
มีใคร
ฟาร์มไหนจะจำหน่ายลูกวัวมีคนต้องการลูกค้าต้องการอะไรอย่างเงี้ย
ผ่านทางไลน์กลุ่มก่อนค่ะ ประมาณสองวันค่ะ
แล้วก็แจ้ง
แล้วก็แจ้งภายในไลน์
ทางการสื่อสารแลกเปลี่ยนความ
เราคุยกันเนาะให้เรา
ในการรักษา
ปรึกษากัน
ปรึกษาการช่องทางรักษาว่าฟาร์มไหนเป็นยังไงบ้าง ปรึกษาหารือทุกเรื่องค่ะ เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์หรือเรื่อง
เวลามีปัญหา
เวลาเรื่องฟางหมดหรือฟาร์มไหนมีปัญหาอะไร
กลุ่มโคเนื้อ บ้านแสนแก้ว